ครับตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับตอนนี้เกน้ำมัน ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง แล้วนะครับ เราก็จะขับ ไปในลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เน้นเร็วนะครับ อ่าเน้นแบบกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์ biker นะครับ อ่ามาถึงปตท.แล้วนะครับเรามาดูราคาน้ำมันกันเลยนะครับว่าแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้าราคาเท่าไหร่นะครับ โอ้โหยี่สิบแปดบาทห้าสิบสามสตางค์ถูกกว่าสามบาท แม่มึงเอากำไรแถวเวลานั้น อ่าลองดูนะครับ เอา เก้าสิบห้าเต็มถังครับ ครับก็มาถึงวิธีการ คำนวณนะครับ ว่าผมคำนวณแบบคร่าวๆยังไงนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น รถจักรยานยนต์ของผมเป็น Monster แปดสองหนึ่ง นะครับ ไม่ว่าคุณจะ ใช้รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มีเลขไมล์ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นไมล์ดิจิตอล ไมล์ อนาล็อกนะครับ สามารถคำนวณได้หมดนะครับ ถ้าเป็นไมล์อนาล็อกเนี่ย แนะนำว่าให้จดเลขไมล์ไว้นะครับ ให้จดเลขไมล์ไว้ เลขไมล์ครั้งที่เติมน้ำมันล่าสุด แล้วก็ครั้งที่เติมน้ำมันครั้งต่อไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันของรถ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็นโหมดที่เราสามารถ ดูได้เลยนะครับ เป็นการสะดวกสบายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะขับรถยนต์ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถดู trip ตรงนี้ได้ แต่รถสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบคำนวณให้แล้วนะครับว่า รถแต่ละคันกินน้ำมัน กี่กิโลเมตรต่อลิตรอะไรเงี้ยมันจะมีคำนวณให้หมดแล้ว แต่ว่าเราพูดไปถึงรถรุ่นเก่านะครับ ที่ไม่มีโหมดตรงนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ โจทย์ของผมเนี่ยมีอยู่ว่า ขับรถ มาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร สัญลักษณ์น้ำมันเตือนตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันอาจจะยังไม่จับ น้ำมันเตือนนะครับ จึงไปเติมน้ำมัน เต็มถังนะครับ เติมเต็มถัง สี่ร้อย บาท อยากทราบว่า ตั้งแต่ขี่รถมาเนี่ยใช้น้ำมัน ไป กิโลเมตรละกี่บาท เรามาดู นะครับสูตรการคำนวณกันเลยนะครับเรามาดูอันนี้ก่อนว่าอันดับแรกเราต้องทำอะไรเมื่อเราเติมน้ำมันเต็มถังนะครับอันที่หนึ่ง เมื่อเราเติมน้ำมันเต็มถัง ให้ตั้งค่า trip นะครับ ปกติโหมดก็คือ trip A กับ trip B นะครับผมตั้งตัวนี้เป็น trip A trip A นะครับให้ตั้งเป็น ศูนย์กิโลเมตร นะครับ ให้เราเติมน้ำมันก่อนนะบอกว่าพี่เติมเต็มถังเขาก็จะเติมน้ำมันนะครับ พอเติมเต็มปุ๊บให้ตั้ง เป็นศูนย์นะครับ สองขับออกไปจนกว่าน้ำมัน จะใกล้หมดแล้วก็ดูว่า วิ่งไปแล้วกี่กิโลและเราเติมน้ำมัน เต็มถังเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คราวนี้จากโจทย์นะครับจากโจทย์ โจทย์บอกว่าเราเติมน้ำมันครั้ง ครั้งเนี้ยเต็มถังสี่ร้อยบาทนะครับ เราก็ได้สูตรมาละอันนี้ไม่สำคัญว่าน้ำมันในถังจะเหลือเท่าไหร่นะเราเอาอันที่เราจะเติมเข้าไปใหม่นะครับสูตรมีอยู่ว่าเอาเงินที่เราเติมเต็มถังเนี่ย หารด้วยระยะทางที่เราขี่ไป เราจะรู้ได้ไงเงินก็ตอนที่เราเติมเต็มถังเด็กปั๊มบอกว่าเท่าไหร่เราก็เอาจดไว้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเด็กปั๊มบอกว่าเติมไปสี่ร้อยมาหารนะครับหารด้วยระยะทางเราขี่ไปกี่กิโล เราขี่ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับเราก็ตั้งเลยนะครับ เอาสี่ร้อยหารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ออกมาเป็นคำตอบคือกิโลเมตรละ สองจุดสอง บาทก็คือขี่ไปหนึ่งกิโลเงินก็ ลดไป นับไปเลยกี่บาทกี่บาทนะครับ อันนี้คือการคำนวณครับผมครับคราวนี้มาดูตัวของ Ducati Monster นะครับวิธีการตั้ง ค่า trip ต่างๆให้เป็นศูนย์นะครับว่าจะตั้งยังไงอันนี้คือ trip รวม trip A นะครับผมจะตั้งตรง trip A เนี่ยให้มันเป็นศูนย์เมื่อเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราจะต้องมาตั้ง นะครับวิธีการกดเลื่อนดูของ Ducati ก็กดปุ่มนี้นะครับปุ่ม up เลื่อนขึ้นคือการ การสลับดูโหมดนะครับจะมีโหมดนาฬิกาโหมด ไมล์รวมนะครับแล้วก็ trip นะครับการตั้ง trip เนี่ย นะครับ ให้เรากด ปุ่มนี้ค้างไว้ครับ รอสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเซตศูนย์นะครับ เมื่อเราเติมน้ำมันเต็มถังเสร็จแล้วเซตศูนย์เสร็จแล้ว เราก็ดูตรงนี้ไว้นะครับว่าเราขี่ไปได้กี่กิโลแล้วก็มาคำนวณ จากที่ผมคำนวณให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ราคา ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสาม สตางค์นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับนะครับ ยี่ห้อรถแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นไหน ขับสิ้นเปลืองยังไงแล้วแต่คนขี่ด้วยนะครับ ว่าคนขับคนขี่เนี่ย ขับรถในลักษณะยังไง สิ้นเปลืองน้ำมันขนาดไหนนะครับ อัตราสิ้นเปลืองของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับ ต่อให้ขี่รถออกจากศูนย์พร้อมกัน เลยเนี่ย คนขี่ คนขับคนขี่ไม่เหมือนกัน สภาพอากาศ อะไรต่างๆ มันมีตัวแปรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราจะต้องนำมาคำนวณ แต่ตรงนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆในราคาน้ำมันปัจจุบันนะครับ แล้วก็ให้ยึดรถที่ผมขับเป็นหลักนะครับ ส่วนรถของท่านจะอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะคำนวณได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปการมาให้ความรู้ของผมในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ รอบๆไปก่อนละกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel ซีดู Channel ด้วยนะครับผมก็จะทำคลิปประมาณนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการ ใช้รถใช้ถนนนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ขอให้กดติดตามไว้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ